มินิแวนมาอีกแล้ว มินิแวนไมล์น้อยด้วยนะคันนี้นะครับ เลขไมล์เพียง หกหมื่น ไมล์หกหมื่นหนึ่งครับพี่ Sienta สีขาวครับ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ คันนี้ได้สีขาวมีพรมกระดุม diamond cut ทั้งคันนะครับ มีกันสาดติดฟิล์มเรียบร้อย มีกันรอยให้เรียบร้อย ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ยางปี ยี่สิบสาม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ และกันชนหน้าเป็นตัว Minor Change พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี เลยนะครับ อยู่กับผมเนทอโต้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จัดเป็นตัวรถมินิแวนนะครับ เป็นตัวรถครอบครัวนะครับ เป็นตัวเขาเรียกไง รถเจ็ดที่นั่งแล้วกัน เป็นมินิแวนเนาะ ที่เป็นรถที่อเนกประสงค์นั่นเองนะคันนี้คือปี สองพันสิบเก้า นะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวปลายปลายปีนะ มันเป็นตัว Minor Change ตัว Minor Change นะครับ มันจะปรับตัวกระจังแล้วก็กันชนใหม่นะครับนะ แล้วมันก็จะเพิ่มตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะ คันนี้สีขาวด้วยนะครับ แล้วก็ราคาดีนะ เลขไมล์แค่ หกหมื่น นะ ไมล์หกหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ได้สีขาวนะครับ ราคาเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท ผมบอกเลยว่าคันนี้เหมาะมากๆนะครับ Toyota Sienta นะครับ ตัว Minor Change นะ กระจังหน้ามันจะเป็นเหมือนตัว V ตัว U ลงมาอย่างนี้ แต่เป็นตัวก่อน Minor Change นะกระจังมันจะเป็นเส้นตรงนะครับ แต่คันนี้เขาเรียกตัว Minor Change แล้วนะครับ มันจะมีกล้องเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ อันนี้ให้ดูสีสองฝั่งก่อนนะครับ ชุดกันชนแนบสนิทนะครับ มันเป็นรถเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็ราคาประหยัดนะ ผ่อนเป็น เก้าพัน กว่าบาทนะ ไฟหน้าดวงหลักเนี่ยเป็นตัวโปรเจคเตอร์เลนนะครับ พร้อมตัว Daytime Running Light นะครับ โคมด้านในก็จะเป็นโครเมียมนะครับ กันชนก็จะมีตัดสีดำด้านนะครับ มาถึงไฟตัดหมอกเลยนะครับ กันชนหน้านะครับ และตัวกระจังนะครับ จะเป็นสีดำตัดกับโครเมียมนะครับ มีจะมีเส้นล่างเส้นบนนะครับ แล้วเขาจะฝังกล้อง สามร้อย ไว้ข้างใน กล้องเนี่ยเขาจะฝังไว้ตรงนี้นะครับนะ ตัวนี้มันจะมีภาพสมมุติที่เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ในหน้าจอตรงกลางนะครับเนาะ คือรถสีเดิมทั้งคันสีขาวสวยงามเลยนะ รถคันนี้เข้ามาได้ประมาณน่าจะเกือบสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำรีวิวนะ พอดีไปทำรถใหญ่ซะเยอะนะครับ เพราะผมว่ามี สี่ ช่องทางของ YouTube นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถกระบะนะครับ รถครอบครัวอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็พยายามจะลงคลิปให้ครบทุกช่องทุกวันเนาะ คันนี้ชุดกันชนเดิมๆชิดเลยนะครับ เห็นได้เลยว่าสีเดิมทั้งคันนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับ จะเป็น ทูโทนนะครับ คันนี้ล้อน่าจะเป็นขอบเอ่อสิบหกนะครับ ตัวนี้ได้ดิสสี่ล้อแล้วนะครับ ล้อขอบ สิบหก คาลิปเปอร์ใหม่ๆเลยนะครับ ได้ยางดีสโตนปี ยี่สิบสาม นะครับนะ เดี๋ยวให้ดูเต็มๆคันนะครับ กระจกมองข้างตัวนี้ปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวตรงปลายกระจกอยู่แล้วเนาะนะครับ รถมันจะเป็นอเนกประสงค์คือประตูบานนี้มันจะสไลด์ถอยหลังไปนะครับ มันเปิดได้สามวิธีนะครับ เปิดจากมือเปิดก็ได้ เปิดจากคนขับก็ได้ แล้วก็เปิดจากรีโมทก็ได้นะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูภายในเลยนะครับ ตรงนี้คันคันนี้เจ้าของเดิมเขาก็ติดฟิล์มติดกันสาดแล้วก็ติดกันรอยมือเปิดมาให้นะ น่าจะติดมาจากป้ายแดงเลยแหละ รถปี สิบเก้า นะครับ คือตัวรถเนี่ยผมบอกเลยว่าสวย สวยจริง นะแล้วเลขไมล์แค่หกหมื่นราคาเพียงห้าแสนหนึ่งหมื่นบาท นะครับเม็ดอาร์ครบถ้วนนะครับซีลประตูทุกอย่างเดิมครบ นะครับไมล์แค่หกหมื่นราคาห้าแสนหนึ่งครับ นะเหลี่ยมคมสันชัดเจนนะครับนะเหลี่ยมด้านล่างเห็นไหมตรงมุมสามเหลี่ยมนะครับ ประตูก็จะเป็นพลาสติกแข็งสีดำนะครับแล้วก็ ตรงนี้จะหุ้มเป็นผ้า หุ้มเป็นผ้านะครับกระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้คนขับ เซ็นทรัลล็อกปรับพับกระจกมองข้าง นะครับมี tweeter ฝังมาให้ตรงนี้ นะครับด้านในคอนโซลนะครับก็จะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะครับคอนโซลเขาก็จะแยกเป็นสองชั้นนะ นะครับรถมันจะจริงๆอารมณ์มันจะคล้ายๆตัว Honda Freed แหละ นะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย วี วี ที ไอ เป็นเครื่อง Vios แต่แรงบิดแรงม้ามันสูงกว่า นะครับ นะตัวนี้เป็นปุ่ม Push Start นะครับก็ตกแต่งมานะคิดแบบนี้คงไม่ต้องถามว่ารถผู้หญิงหรือผู้ชายใช้นะ นะครับเนี่ยปุ่มเปิดประตูสไลด์ข้างนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูฝั่งหนึ่งแล้วกัน นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูฝั่งหนึ่งก่อน นะ นะครับเลขไมล์อยู่ตรงนู้นครับ หกหมื่นหนึ่งพัน สามร้อยสามสิบ สามร้อยเจ็ดสิบหกกิโล นะครับตอนนี้ครับพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะครับ มาตัวนี้มันจะไม่มี cruise control ไม่มีอะไรนะครับมันจะเอาไว้ปรับเซตหน้าจอแล้วก็จอวิทยุแค่นั้นเอง นะแต่ได้ไฟหน้าเป็นออโต้นะครับที่ปัดน้ำฝนนะเป็น manual อยู่ นะครับแล้วก็ตัวหน้าจอ นะครับก็จะเป็นจอ touch screen นะครับจากโรงงาน ตัวระบบแอร์เนี่ยเป็นอัตโนมัติ นะครับ นะรวมถึงตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ เกียร์เขาก็จะมีปรับเป็นเกียร์ manual ได้เห็นตรงตัวอักษรตัว เอ็ม ไหมครับ มันจะปรับบวกลบได้นะครับเพราะว่าตัวรถคันนี้ถ้าบรรบรรจุบรรจุ <laughs> ถ้ามีผู้โดยสารนั่งเกินเจ็ดคนใช่ไหมนั่งสักเจ็ดคนหรือห้าคนขึ้นไปเนี่ยมันก็ต้องมี บางทีที่ต้องการเรียกกำลังเครื่องยนต์แบบโดยเฉียบพลันหรือโดยเร็วนะครับก็สามารถปรับเป็นใช้เกียร์ manual และ change ได้เลยแล้วก็ ตัวเบาะเขาก็จะปั๊มคำว่า Sienta มา เห็นไหมครับ ปั๊มคำว่า Sienta มานะครับเดินด้ายแดงนะครับเบาะเดิมเดินด้ายแดง อันนี้คือ Toyota Sienta ตัว Minor Change ปีสิบเก้านะได้พรม Diamond Cut ทั้งคันไปแล้วนะครับเป็นสีน้ำตาล นะครับ scuff plate เขาก็แปะเป็น Toyota มาให้นะครับ scuff plate เขาก็แปะเป็น Toyota มาให้ ตัวเบาะเนี่ยด้านในเป็นสีดำนะครับแล้วเบาะของ Sienta นะครับอเนกประสงค์ครับ อเนกประสงค์มากเดี๋ยวผมจะให้ดูจากด้านหลังว่ามันอเนกประสงค์ยังไง นะครับ แล้วตัวเบาะไม่มีฉีกขาดเลยรถใหม่ๆไมล์แค่หกหมื่นหนึ่งที่ราคาเพียงห้าแสนหนึ่งหมื่นบาท ห้าแสนหนึ่งหมื่นบาทใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อได้เลยศูนย์เก้าหกนะครับห้าสามห้าห้าหนึ่งห้าสาม ศูนย์เก้าหกนะครับห้าสามห้าห้าหนึ่งห้าสามมีแอร์หลังแยกนะครับแล้วก็มีจอให้ ตัวนี้จะเป็นจอกลางนะครับเอาไว้ภายในห้องโดยสารเนี่ยเผื่อเขาต้องการดูอะไรต่างๆนะครับก็สามารถเปิดมาได้เพราะว่าจอมันจะ sync กับด้านหน้า นะครับ ตัวนี้นะครับเบาะสวยๆประตูไฟฟ้านะครับแล้วเวลาปิดนะครับก็ จะปิดจากด้านในก็ได้หรือว่าจะปิดจากตรงนี้ก็ได้ นะครับปิดแบบนี้ นะครับ ปิดแบบนี้ นะครับร่องรางไม่มีตกนะครับ รถใหม่ๆเลยคันนี้นะครับ ดูสี สีสวยทั้งคันนะครับเป็นสีขาวเดิมนะด้านท้ายฝังเซ็นเซอร์มาสองจุด ด้านท้ายฝังเซ็นเซอร์มาสองจุดนะครับคันนี้คือ หนึ่งจุดห้า ตัว V นะเป็นตัว V ที่ minor change แล้วนะครับ รถสวยดีไซน์ดีนะ รถสวยดีไซน์ดีนะครับกับ Toyota Sienta นะปีสิบเก้าตัว minor change ห้าแสนหนึ่ง เอาง่ายๆคือโคตรถูกเลย ถูกมาก นะมีเซ็นเซอร์มีไฟทับทิมไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นหลอดไส้ นะครับฝาท้ายก็พอเปิดขึ้นมานะครับ นี่มันจะเป็นลักษณะนี้ดูตัวเบาะนะอันนี้เขาพับแยกกันไว้ นะครับ นะมีพรม diamond cut เรียบร้อยทั้งคันเห็นไหมครับ แล้วตัวเบาะนะครับของ Sienta มันจะพับอเนกประสงค์นะครับเบาะเนี่ยจะพับแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าแบบว่าจะมีคนนั่งอ่ะเราพับไว้แบบนี้แหละนะแล้วเราจะได้เอาขึ้นง่ายแต่ถ้าพับแบบนั้นอ่ะเวลาเอาขึ้นเราต้องพับเบาะแถวที่สองตรงกลางอ่ะไปด้านหน้าก่อนเพื่อจะยกเบาะตรงนั้นอ่ะเด้งกลับมานะครับแต่ถ้าต้องการห้องเก็บสัมภาระที่กว้างขึ้นก็พับแบบนู้นเลยทีเดียวจบ ตรงนี้ก็ขนกระเป๋าเดินทางได้นะหกใบ ใส่ได้หกใบรถหลังคาสูงมาก นะรถหลังคาสูงมาก นะครับแต่ให้ดูโครงสร้างด้านท้ายนะครับเม็ดอาร์คเดิมครบ สีเดิมสวยทั้งคันนะครับรถออกห้างป้ายแดงมือเดียว รถออกห้างป้ายแดงมือเดียว นะดูพวกซีลฝาท้ายอะไรต่างๆนะครับ เม็ดอาร์ครบนะน็อตฝาท้ายไม่มีแกะ นะครับคันนี้ราคาเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นพี่ได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งขนาดกลางนะเป็นรถมินิแวนนะครับไปใช้งานนะครับ เหมาะกับบ้านที่มีเด็กแล้วก็เหมาะกับบ้านที่มีผู้สูงอายุ นะครับเอาไว้เดินทางพาท่านไปกินคงกินข้าวอะไรอย่างนี้ แล้วจริงๆรถมันเหมาะใช้ในกรุงเทพแหละ นะแต่ถ้าใช้ต่างจังหวัดก็ดีนะดี นะคันนี้ก็มีกล้องบันทึกหน้าหลังให้แล้วเจ้าของเดิมเขาติดมาให้ นะครับเจ้าของเดิมเขาติดมาให้ นะมีกล้องบันทึกหน้าหลังให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดู <coughs> ตัว ห้องเครื่อง นะครับผมหาที่เปิดไม่เจอแล้ว นะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูตัวห้องเครื่องนะครับพอดี จับรถหลายรุ่นจัดงงไปหมดแล้วตำแหน่งที่เปิดลงที่เปิดรถ นะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ป้ายหน้ารถยังเป็นป้ายเข้าใหม่เลย นะครับ นะห้องเครื่องนะครับเป็นตัว Duo วี วี ที ไอ เป็นเครื่องเดียวกับ Vios เนี่ยแหละ นะครับ แต่เขาน่าจะเพิ่มตัวแรงบิดแรงม้ามันให้สูงขึ้น นะครับโครงสร้างตัวรถก็เดิมๆครับพี่ คานหน้าสวยใส คานหน้าสวยใสนะโครงสร้างด้านในเดิมกริป นะครับโครงสร้างด้านในเดิมกริป นะครับ ฝากระโปรงอาจจะมีรอยขันมาบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเป็นฝาเดิม แต่ว่าเป็นฝาเดิมโตโยต้านะครับ แล้วก็ซีลด้านบนทุกอย่างเดิมหมด นะครับ นะอาจจะมีแปะมาบ้างนะครับ ก็แจ้งตรงๆนะ แต่ซีลเนี่ยซีลเดิมนะยังกดเข้าอยู่เลย นะครับสติ๊กกงสติ๊กเกอร์ก็เป็นของเดิมหมด นะครับ คือตัวรถเนี่ยราคาดี สีสวยนะครับ แล้วก็ได้เป็นตัว minor change เนี่ยแหละ คือมันดีตรงเนี้ย มันได้เป็นตัว minor change แล้วที่มันมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ เวลาเอาไปใช้ขับขี่นะครับ คนที่ขับรถไม่คล่องหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถขับรถได้สะดวกสบาย เพราะว่ากล้องมันจะเป็น around เนาะ มันจะรอบคันเลยนะครับ เนาะคันนี้ก็ฝากไว้ด้วยใครสนใจนะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ครับ